ในขณะที่คุณชวนหลีกภัยบอกว่า ช่วงเวลานี้ผมก็ได้รับใบมีดโกนมาแล้วเรียบร้อยนะคะรับมีดมาแล้วคมๆเลยนะคะมากรีดให้สำหรับทักษิณเลยนะคะบอกว่า คุณชวนหลีกภัยออกมากรีดทักษิณทำบ้านเมืองปั่นป่วนได้รับอภัยโทษยังไม่สำนึกพระมหากรุณาธิคุณเตือนว่าอย่าย่ามใจคิดว่าคุมได้หมดแล้วก็เชื่อว่า รู้นะคะเชื่อว่ารู้กันสองปมร้อนก็คือเขากระโดงและเอาพายนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการที่คุณชวนนะคะพูดถึงในยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่บอกว่าจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แต่ฝ่ายการเมืองต้องการนะคะนายชวนหลีกภัยจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ได้พูดถึงกรณีที่มีการมองว่าการเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรเป็นคนคนเดียวที่จะทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนนายชวนบอกว่าต้องยอมรับว่าเราต้องถามรัฐบาลที่มีอำนาจในการจัดการทำอะไรให้ถูกต้องอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่มีข้อยกเว้นทำไมไม่ทำทำไมปล่อยให้คนที่ทำให้เสียหายต่อส่วนรวมลอยนวลอยู่ได้ความจริงกรณีของนายทักษิณนั้นต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่จะมีสักกี่คนที่ได้ลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปีมีใครบ้างเราไม่เคยได้ยินเลยฉะนั้นเมื่อได้รับสิ่งนี้นั้นนะคะเมื่อทักษิณชินวัตรเนี่ยนะคะได้รับสิ่งนี้ก็ควรที่จะต้องปฏิบัติตนให้ดีนะคะตามที่ได้รับพระราชทานมาอย่างเคร่งครัดเพื่อได้รับโทษเนี่ยนะคะเมื่อได้รับโทษลดเหลือหนึ่งปีก็ต้องติดคุกหนึ่งปีนะคะไม่ใช่ว่าไปหาทางเลี่ยงออกไปอย่างนี้แต่ต้องไปดูที่องค์กรทั้งหลายที่ทำให้คำวินิจฉัยนั้นปฏิบัติได้หรือไม่นายทักษิณนะคะเป็นส่วนประกอบตัวเสริมสนับสนุนแต่องค์กรคือผู้ปฏิบัติค่ะพอผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะถามว่าจะคาดหวังได้อย่างไรในเมื่อนายกรัฐมนตรีก็เป็นลูกสาวของนายทักษิณนั่นแหละและก็ยังคงออกมายืนยันว่าจำเป็นต้องใช้นายทักษิณเป็นที่ปรึกษานายชวนบอกว่านั่นเป็นเรื่องของเขาแต่หน้าที่ของรัฐบาลต้องยึดหลักที่ถูกต้องโดยไม่มีข้อแม้ต้องซื่อสัตย์สมมุติว่าตัวบุคคลไม่ใช่นายทักษิณก็ต้องเอาหลักนี้ถูกก็ถูกผิดก็ผิดไม่ใช่เป็นการเหลื่อมล้ำหรือยกเว้นกับคนนี้ไม่ต้องปฏิบัติหรือปล่อยปละละเลยให้มีการละเมิดหลักความถูกต้องชอบธรรมก็เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปทั้งประเทศซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตนเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรรัฐบาลจะไปประมาทด้วยเชื่อว่าเขาสามารถคุมได้หมดอันนี้ก็ต้องระวังเมื่อถามถึงความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะกรณีที่ดินเขากระโดงกับสนามกอล์ฟอัลไพน์จะมีผลกระทบต่อรัฐบาลหรือไม่นายชวนบอกว่าตนเองเข้าใจว่าต่างคนต่างอยู่กรณีนี้พรรคประชาชาติก็เคยอภิปรายเรื่องเขากระโดงไว้หนักโดยเฉพาะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมวันนี้ปัญหาคือต่างคนต่างอยู่ไม่นำมาพูดกัน ผู้สื่อข่าวยังซักต่อไปถึงเรื่องการชุมนุมกลุ่มของคุณสนธิลิ้มทองกุลที่พุ่งเป้าประเด็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เสี่ยงจะทำให้เสียดินแดนทางทะเลจะเป็นเงื่อนไขที่จะกระทบกับรัฐบาลมากน้อยแค่ไหนในชวนบอกว่ามีการโต้ตอบอยู่ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมัยที่รัฐบาลตนพ้นมาแล้วแต่ก็ติดตามว่าทำไมสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เอาเข้าครม.แล้วยกเลิกมันต้องมีเหตุผลว่าที่ทำไปมันไม่ดีอย่างไรซึ่งนายอภิสิทธิ์อธิบายให้ฟังว่าข้อตกลงนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศในสมัยนั้นไม่เห็นด้วยนะคะแต่เมื่อเป็นความต้องการของฝ่ายการเมืองก็ต้องทำเขาคงรู้แล้วว่าที่ไปทำไว้มีอะไรที่เป็นจุดอ่อนจุดแข็งที่ทำให้เสียเปรียบแต่ข้อตกลงนี้มีข้อหนึ่งระบุไว้ว่าหากจะหาผลประโยชน์ร่วมกันจะต้องทำให้ข้อตกลงเรื่องเขตแดนจบก่อนซึ่งนายอภิสิทธิ์ก็ยังเล่าอีกเนี่ยนะคะบอกว่าเคยสอบถามข้าราชการขณะนั้นว่าปัญหาคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทำไปเพราะเกรงใจนายทักษิณหรือไม่ปัญหาคือความสัมพันธ์ส่วนตัวถึงขั้นมาขอ มาขอให้ยอมมันเป็นข้อเท็จจริงและคงมีข้อข้อยุติในวันหนึ่งวันใดคนที่รู้ก็จะต้องเปิดเผยในวันนั้นค่ะ